EU ဖော်ဗားဗီဒီယိုလာပေါရိုကြိုက်ပို့မတိရထိုင်ဖလော့ချ်ကလိုင်းချဲနောင်ရေဖလော့ထိထိချက်ချက်မှာပို့စီလောဖလော့စကမောတဲ့ကိုကဒီအော်ချွန်လာဆိုင်အောင်ငါလောင်းဗာမဲ့လက်ပတ်ဒီ PK PK ချန်နယ်ဗားထောက်ပို့ချဲဖလော့ချ်ကလိုင်းချဲချဲတောက်ချက်လာယူစီလောယူလောဗလောင်းဖလော့စကမောတဲ့အကောင်မထောက်ဖလော့ဖိတိုင်ချဲကလိုင်းချဲရေလောယူ စလားတော့ right hop cloud ထအခုပကုတ်ပြီးပကုတ်လို့တဲကုန်။ယဒီစလားမုံနောင်စပ်ဖို့နမလာချောင်းနေကမထောက်ဖျောဖိတိုင်းပြစကမောအကောင်းတဲမယ်ဘူးစီလား။အခုကျွန်တော်အေတိယဘာသာ flow chart client တိတိကျကျໃຈဘူး။နောင်လောင် UPSon ဖိကန်ဖိပြကဲပါလာကိုးပါဒီဆိုင်။ပိုထုံးတယ်လား။ဩချွန်လာဆိုင်စလားမုံ။ဩချွန်လာဆိုင်စလား။ อังัลมาเลามือเลปีิี่พี่เคพิเคชันเนีพาถ้าช์ลงเจอเจอตัวชลยอยู่สิโลห์เจลามอหอใยุรปน้องบ้าใช่ดีอาจจะคลองไปลองเราไเย็บแล้วงนอ้มาอาจาทที่เช่ลามืน้องวันดอเชลามือหอใช่อังจันทรี่ายช่อะไนเล่ไปยองกูเจ้าติงโป๊ชังลังอยู่ํามากูวาเอะไรพลอเข้าใจบุพพามากูบิดเลยเช่ลามือ ปยอกูวิเจ้สิปจะแขเป๋ออยู่อามาป้ากูนลบเผากจากูมากูวิกระเตอป้ากระเตอป้าใสเอาไหมน้อตูเจ้าติ่งป๋อไปยองฉกหน่ป๋ออยู่เขามากูแล้วเผาเร้าาจบูเขามาบ้ากูดีกระเตอป้าเราอย่าไนจะละมือแน่สามืองใสใสอัไหนนี่อาม่าป๋อไปยองฉกแหน่งป๋ออยู่เขามากูบ่าาดีเลาลูเลาท่าเผาักหนงเจเจกจบู

กะละไท่เป <ersch> ียงหยองจักขานเปียวอยู่ทํามากูบ้าๆแล้วพลอกคนเนาะทํามาบ้ากูไปดิแล้วจ๊ะล่ะมึงเปียงหยองกูนี่กะละไท่จักคลายเปียวอยู่เอมกูบ้ากันรับกับเข้าใจมึงบ้ากูนี่ขาชิ้นหนองสีเนาะสายขาชิ้นหนองสายเอาใหม่เนาะกะละไท่เปียงหยองจักคลายเปียวอยู่ให้ไอ้กูแล้วพลอกคนเนาะทําบ้ากูดิขาชิ้นหนองแล้วยังไงจ๊ะล่ะมึงเนี่ยสายๆมวยแล้วสายสาย

อันไหนนี่อามเปอ่านอจะกูเวลัล่าคอไปดีเลยชะลามองอามาเปอ่านอจะกูเวลปล่าคจะบตัวดำใช่อันไนต่อเขตตานอจะกูเวลัล่าคอไปดีเลยชะลามองเขตต่านอจะกูเวลับเปล่าคอซาบงสิรโตายใช่เขเพ่นจะกูเวลับลาคอไปดีเลยชะลมงเขเพ่นอจะกู้เวลบลาคอจะท้าซาบงสิรโตไซใช่ กลไทน้องจะกูวิลัอไปดีเลยชล,มนนชลขขามืองกังลทยลน้องจะ,ะ,ะกวลิวลาบาขาชินชนองสิโลซใส่อายุนโอ้รถไทยชงจะคลายดีชะลาเมือเย่พลอแปลงควาย่ยานในชะลามือแน่ใช่ใช่อ่าชะลามือเดชดาวพีปกอวยคใจเขาใจดาบาชมือดูสิลชลามือหอใช่บ้างหมอโล đại, à nó tu mà đa công thành nam bang đồ chi là hả? ha, sai sai, trường sai chi là sai